สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับพวกเราสองคนที่กองขวัญหล้าค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ถ่ายทำกันอย่างต่อเนื่องและใกล้ปิดกล้องแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องขวัญหล้า เส้นทางบันเทิงวันนี้จะพามาชมฉากขี่ม้าของพระนางสองคู่ ทั้งคู่ของภูมิเกียรติภูมิกับ chingching kharittha และคู่ของซิวธนทรกับกิฟสุพิชชาสองคู่สองอารมณ์ไปเลยค่ะ มาดูคู่แรกภูมิและ chingching มาแบบชิวๆค่ะ มีประสบการณ์มาแล้วทั้งคู่ แต่ chingching ดูจะคล่องแคล่วกว่าเพราะเคยเรียนขี่ม้ามาตั้งแต่เด็ก พอรู้ว่ามีฉากขี่ม้าเจ้าตัวก็ happy สุดๆไปเลย
อันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้
เท่มากคือคนขี่ม้าต้องไซส์ประมาณนี้
แต่ถ้าบูคือ
เป็นคนที่แบบว่ากระชับ
อันนี้คือ อะไรบูลลี่
กระชับคล่องแคล่ว อย่างเราตัวสูงมันอาจจะแบบมีระยะที่เอ้ย space มันเยอะ
ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะ
ขี่ม้ามานานแค่ไหนแล้ว
การขี่ม้า จริง ๆ ขี่ตั้งแต่8-9 ขวบ
อืม
ใช่เรี
กี่ปีแล้วอ่ะ
ยนขี่ม้าเรียนขี่ม้าตั้งแต่8ก็ไม่ต้องนับ แต่ว่านั่งตอนนั่งเนี่ยคือมันนั่งยากมาก เพราะว่ามันมีอานอันเดียว
อ่า
อานอันเดียวแต่ว่าเราอะนั่งคู่
อืม
แล้วมันกลายเป็นว่า โอ้โห my god มันถูกบีบอัดมากแล้วมันแบบ มันอึดอัดมาก
ใช้คำว่า ทรมานทั้งคู่
ถ้าให้เลือกระหว่างบูกับไปขี่ม้าหนูเลือกขี่ม้าดีกว่า
อาจจะเท่กว่าด้วยนะ เดี๋ยวเรื่องหน้าจริงๆจะขี่ม้าฟันดาบ เฮ้ยเขามีความแบบเท่มากนะพอขึ้นไปบนม้าอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาขึ้นคนเดียวอยู่
ชอบอ่ะคือชอบอ่ะชอบขี่ชอบม้าชอบขี่ม้า
น่ารักใช่ไหม
ซื้อม้าให้หน่อย
ส่วนคู่นี้ซิลและกิฟออกอาการเกรงเล็กน้อยค่ะ ซึ่งกิฟพอจะมีทักษะอยู่บ้างเลยอาสาเป็นคนควบคุมม้าเอง แต่ซิลนี่สิคะตื่นเต้นไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นการขี่ม้าครั้งแรกในชีวิต งานนี้ทีมงานเลยให้ซิลกับกิฟขี่ม้าวนไปเพื่อทำความคุ้นชินก่อนการถ่ายทำค่ะ
เบาๆแบบ
เบา
ขี่ม้าชมวิว เราอะเบาแต่น้องอะ
ๆหนัก
แหมแต่เราไม่ได้ขี่นะนี่เป็นคนขี่
นี่เป็นคนคุมเป็นคนคุม
ใช
ผ่ ม feel นั่งเฉยๆนั่งเฉย
นั่งเฉยๆแต่มีเสียงกระซิบมาจากข้างหลังพี่กิฟซิลเหมือนจะล่วงยังไงก็ไม่รู้
ๆครั้งแรกเลยครับก็ ตื่นเต้นนะ <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตกเยอะมากครับเมื่อกี้ก่อนเข้าซีนก็มาซ้อมนะครับก็ม้ามันดี
เวลาเขาเก่งหนูจะดูออกเลยว่าเขาเก่ง
ตัวแข็ง
ขนาดพี่เจ้าของม้ายังบอกเลยโอ้เก่งกว่าน้องผู้หญิงอีก คือเจ้าของบอกว่าน้องตัวเนี้ยเขาชอบวิ่งมากกว่าเขาไม่ชอบเดินเฉยๆมันเบไปอะเรายังไม่เคยควบขอไปฝึกก่อนนะคะ ใช่ขอเบาๆก่อน
มารอบหน้าสงสัยกิฟจะขี่ม้าคล่องเลยนะคะ รอชมความสนุกในละครขวัญหล้ากำลังเร่งถ่ายทำกันอยู่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ